ครับวันนี้นะครับบอสเลเซอร์นะครับจะมาสอนวิธีการปรับ Beam 230 3IN1 นะครับผม
1, 2, 3, 4.
ครับผมตัวหน้าจอนะครับตัวนี้นะครับ จะมีคำว่า address นะครับ address นี้นะครับไว้ปรับ เลือก fixture เลือก address ของตัวตั้งค่านะครับปรับเลขนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถปรับเลขได้เลยนะครับ ตัว channel ที่เราต้องการนะครับaddress นะครับว่าเราจะเลขที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับตัวนี้ปรับได้เลยนะครับเราจะปรับเป็นเลขที่เท่าไหร่นะครับ ส่วน Work Mode นะครับ Work Mode ตัวนี้นะครับก็จะมี DMX นะครับมี Auto Run นะครับมี Sound นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ครับLight Switch นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็น On Load นะครับผม ตัวนี้นะครับ เวลาเราปรับนะครับเราเป็น on on หมดเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับปรับภาษานะครับปรับโหมดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเรามาปรับนะครับเป็นตัว pan invert นะครับ tilt invert นะครับ pan tilt invert นี่คือสามารถทำอะไรใช่ไหมครับสามารถเวลาเรา ต้องการทำให้ไฟนะครับ beam ติดด้านซ้ายด้านขวานะครับให้มันวิ่งตรงข้ามกันเป็น X นะครับเราสามารถมาปรับได้นะครับหรือว่าหัวนะครับปรับ เห็นไหมครับ ผมจะปรับให้ดูนะครับปรับพอปรับปุ๊บเนี่ยมันจะตรงข้ามกันนะครับ pan ผมปรับ pan นะครับเนี่ยมันจะปรับได้เลยนะครับ tilt off นะครับมันทำให้เป็นตรงข้ามกันนะครับเวลาเราติดตั้งในสถานบันเทิงนะครับติดตั้งในร้านอาหารเนี่ยครับเราทำให้มันสวยนะครับผมเราสามารถทำให้มันตรงข้ามกันนะครับปรับเป็น tilt invert pan invert ได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ